เออบัลลอนฮะสมมาตั้งเนิดตะกี้คบคิงแหงไปหน่อย
กะขี้กะล่ำให้ล่ำแกเอาหมอเข้าเอากระบะอันนี้เอาจนแข็งฮะปอสะแม่งนี่ได้ล่ำเลีย
เออนักอย่างพายเนี่ย
ไปไปแฮรี่ต้อยไปแหละ
มาเป็นแงะอยู่นี่ก็ได้
ก็ไปแหละมันจะจีบกันเนี่ยโอ้ยไปใจ
เออเป็นว่าอีสองตัวเนี่ยมันลักเล่นกันหวย
มาหันอำนาจดวงตาก็มาฟันหาเสน่ห์ลอยยิ้ม
กูดึงขาวตาอีสองตัวนะ
ฮะก็ว่ากะหันมันจิจิเล่มๆกับน้ำเมินแล้วนะ
เออจะตาขี้หมาแหงอีเฮ้ยมีกวัสนาพอค้นปนหักกัน
บลอนคิงมันตั้งหัวสปะสปางอยู่บ้านกับขี้ข้ายังหมาอีเหลี่ยมมึงนี่มันตั้งเหลี่ยมเกิดมากับเหลี่ยมอีห่าเหลี่ยม
ถ้ามดสั่งโขปากบดีให้บดีขาดปากกันยังจิ้นแดงติน5 บาทบะเนี่ยบะแฮรี่ว่าตำให้ตำดีนะคิงไปอยู่ก็หากันได้นะ
ไปอยู่ไหนฮัน
ปืนหลองเข้า
โอ้โหเป็นยังได้อยู่ฮันอีบะแฮรี่ เอิงเอ้ย
มนต์ดวงดาวแห่งจันทรา จงสำแดงฤทธราณบัดนี้
ไอ้เหี้ยมึงมาสันโดสันโด
เฟียนใจจุ้มจุ้มเฟียน
โมกระโดดาหน้าโมกูไปละค่ะมาแต่ก็ต้องมาไอ้บัตันละบ่สับมงมงละติกังมุยมุยยากินลูกกุยละมายุยยำปกอีหนูพาย
บักห่านี่ก็ค้างอดค้างโอ้ยแรงร่างเป็นหมาไม่ดอง ตัช
เดี๋ยวให้จ๋ากับมันกัน
อีเลี่ยมมันจะมาเป็นเลี่ยมใจดีอีนี่ปิกหมาก่อนอีเลี่ยมกูค้านสิกสมาเซกอีนี่มันแพ้
นากูยังป่อเท่าจริงกะ
ฮันนาอีนี่เสียมตายอีเลี่ยมอีพายกูให้เอาเกือบกี่ตบปากทกแล้วสูมาอยู่อย่างนี้จะเดินกลางคืนเอาหมาเอาหมาไม่ดองไม่ดองปออีกนะ
ไปยุ่งเตี่ยหมามันคบกันนั่นนะสิ สิสลักสิ
บะแฮรี่จะไปมันตึงเกี้ยอีเลี่ยมแต่นะ
ไป
โอ้ยมึงเล่นหัวกูกาว
ป่อเท่าอีห้องก็ได้มาซีเรียสโอ้มันไขมาตายละตายควางนี่อีฟื้นใจฟื้น หน้าเป็นปุดเป็นเป่ามาตันละก็อีแล้วกูจะโซสการตันขาบขึ้นเนอะไอ้เงี้ยเมยครับนั่นน่าป่อเท่ากูมาแล้วมันมาหาป่อมึงนักแต่นักว่ะ
ดูดบุหรี่ขี้โยหน่อยบุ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 ย
อ๋อละตายตายเป็นน้ำแล้วอีอันนั้นเนี่ยผีโพงกะมองมองอ่ะ
พลังผีโพงใต้
เอ้ยผีโพง ผีโพง อีเรื่องหันผีโพงเอาไปซื้อเลขแล้วใจ